The Bible says that God has placed eternity in our hearts.
แต่พระคัมภีร์พูดว่าพระเจ้าได้ทรงใส่นิรันดร์กาลไว้ในใจของเรา
Many people are just focused on me, myself, and I.
หลายคนเนี่ยสนใจแค่ตัวฉันตัวของฉันแล้วก็ตัวฉัน
Living day to day with no expectation.
ก็คืออยู่ไปวันๆน่ะโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยไม่มีเป้าหมาย
Just trying to uh, get by.
ก็แค่บอกว่าอยู่ไปให้รอดๆไปวันๆ
Man, I'm telling you, when you become a soul winner, it is the most exciting life.
คุณรู้ไหมถ้าคุณเป็นคนนำวิญญาณนั้นมันจะเป็นชีวิตที่ตื่นเต้นมากๆ
There is never a boring moment.
ไม่เคยมีตอนไหนเบื่อเลย
Anything can happen, and it probably will.
มันมันทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีมันอาจมันมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้อะ แล้วมันจะเกิดขึ้น
Can you say amen? No, but people, they, they're not, they're only living for the moment. They have no perspective of eternity.
ผู้คนเนี่ยเขามีชีวิตเพื่อวันนี้แล้วบางทีเขาไม่มีนิมิตหรือว่าไม่มีการมองไปข้างหน้าเลยไม่มีอนาคตของเขาเลย
Jesus said, do not lay up for yourself treasures on this earth.
พระคัมภีร์บอกพระเยซูบอกว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลกนี้
It doesn't mean that God does not want you blessed.
ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่อยากให้อวยพรคุณนะ
There's nothing wrong with having things and being blessed.
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่คุณมีของมีสิ่งของแล้วก็ได้รับพระพรนะมันไม่ใช่เรื่องนั้น นะ
As long as those things don't have you.
ตราบใดที่ของพวกนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตุใจคุณน่ะ
But he said,
คุณก็มีมันได้
but he said, don't, sorry.
ใช่ใช่คือมันยังไม่ได้คุณเป็นของมันน่ะถ้าคุณยังไม่ได้เป็นของมันคุณก็โอเคในการที่จะได้รับพระพรเหล่านั้น
But he says, don't lay up for yourself treasures here on earth,
แต่บอกพระองค์บอกว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลกนี้
where moth and rust can destroy,
ซึ่งสิมสนิมแล้วก็พวกแมลงสามารถกัดกินได้
and thieves break through and steal.
และขโมยก็สามารถที่จะเจาะเข้ามาขโมยได้ด้วย
But lay up for yourself treasures in heaven,
แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติไว้บนสวรรค์เถิด
where nothing can destroy,
ที่ที่มันจะไม่มีอะไรมาทำลายสมบัตินั้นได้เลย
and where there are no thieves.
และที่นั่นไม่มีขโมย
Can you say amen?
เห็นไหมครับ
Winning souls is the number one way you can store up treasure in heaven.
การเป็นคนที่นำฝ่ายนำวิญญาณเนี่ยนำคนมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นทางอันดับแรกเลยต้นเลยที่คุณจะสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ได้
Do you realize that one soul is worth all more than all the money in all the world?
รู้ไหมว่าคุณต้องรู้ว่าวิญดวงวิญญาณดวงเดียวเนี่ยมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้ทั้งหมดและทั้งโลกรวมกันก็ยังไม่เท่า วิญญาณดวงเดียว
Because Jesus says, what does it profit a man if he gains the whole world, but he loses his soul?
เพราะพระเยซูทรงตรัสว่ามันจะมีประโยชน์อะไรถ้าคนคนหนึ่งจะเป็นเจ้าของทุกอย่างในโลกแต่สูญเสียดวงวิญญาณของตัวเองไป
One soul is more precious and valuable than anything.
นี่คือ วิญญาณดวงหนึ่งก็มีค่ามากกว่าทุกอย่างรวมกันทั้งหมดเลยของโลกนี้
Jesus told a parable about leaving the ninety-nine and going after the one.
พระเยซูได้พูดถึงคำอุปมาถึงเรื่องเกี่ยวกับแกะเก้าสิบเก้าตัวแล้วก็ไปตามหาแกะตัวหนึ่งที่หายไปใช่ไหมครับ
That's what Jesus did for me.
นั่นคือสิ่งที่พระเยซูพระองค์ทำกับผม
That's what Jesus did for you.
และพระองค์ทรงทำกับคุณแล้วใช่ ไหม
Can you say amen?
เอเมน
People are precious.
ผู้คนนั้นช่างเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างเหลือเกิน
The Bible says the fruit of the righteous is a tree of life.
พระคัมภีร์พูดว่าผลของความผลของผู้ชอบธรรมนั้นก็คือต้นไม้แห่งชีวิต
We should be fruitful trees that people can come and pick from us.
เราควรที่จะเป็นต้นไม้นั้นที่จะเกิดผลมากเพื่อคนนั้นจะได้มาหยิบผลนั้นไปจาก เรา
We are life givers.
เราเป็นต้นไม้แห่งชีวิตก็คือเป็นผู้ที่ให้ชีวิต
And it goes on to say that he who wins souls is wise.
มันแล้วพระองค์ทรงบอกว่าใครก็ตามที่นำดวงวิญญาณเป็นคนคนก็เป็นคนฉลาด
Wise people are soul winners.
คนที่เป็นคนที่ฉลาดคือคนที่นำดวงวิญญาณ
And as you begin to win more souls,
ในขณะที่คุณนำดวงวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆคุณก็จะได้รับสติปัญญามากขึ้นเรื่อยๆ
you receive more wisdom.